คุณโยม ชีวิตของคนเรานั้นก็เหมือนกับเทียนไข เพราะเราไม่มีทางล่วงรู้ได้เลยว่า ระหว่างเทียนเล่มนี้จะไหม้จนหมดเชื้อหรือว่าโดนลมพัดดับไปเสียก่อน ฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือเวลา เวลาจะพัดพรากจากสิ่งของจากคนที่เรารักไปตอนไหนก็ไม่รู้ เมื่อเรารักใคร อยากบอกรักใคร ก็จงรีบบอกรักเถิด อยากทำดีกับใคร ก็จงรีบทำเถิด อยากหาข้าวให้พ่อแม่ได้ทานอย่างอร่อยๆ ก็จงรีบทำเถิด เพราะว่าความตายนั้นติดตามตัวเราเหมือนเงาเฝ้าตามติด คุณโยม ชีวิตของคนเรานั้นก็เหมือนกับเทียนไข เพราะเราไม่มีทางล่วงรู้ได้เลยว่า ระหว่างเทียนเล่มนี้จะไหม้จนหมดเชื้อหรือว่าโดนลมพัดดับไปเสียก่อน ฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือเวลา เวลาจะพัดพรากจากสิ่งของจากคนที่เรารักไปตอนไหนก็ไม่รู้ เมื่อเรารักใคร อยากบอกรักใคร ก็จงรีบบอกรักเถิด อยากทำดีกับใคร ก็จงรีบทำเถิด อยากหาข้าวให้พ่อแม่ได้ทานอย่างอร่อยๆ ก็จงรีบทำเถิด เพราะว่าความตายนั้นติดตามตัวเราเหมือนเงาเฝ้าตามติด